ก็หน้าตาของแอปนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นแอป Shopee Pay นะคะ มันจะลิงก์กับแอป Shopee เลยนะคะ ให้เราทำการโหลดเสร็จแล้ว แล้วก็เข้ามาล็อกอินในหน้านี้นะคะ ให้เราล็อกอินเชื่อมกับ PayPal นะคะสำหรับ PayPal ก็ไปหาคลิปดูกันเอาเองนะคะว่า ลงกันยังไงเมื่อเราล็อกอินอะไรเสร็จกันเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ทุกคน เราก็เข้ามาเก็บโค้ดในหน้านี้เลยค่ะ แล้วให้เราทำการเก็บโค้ดที่เราจะใช้ไปนะคะ แนะนำว่าให้เก็บทีละโค้ดนะคะ เสร็จแล้วก็พิมพ์ไปใน Google นะคะว่าเติมเกม ROV ค่ะ เราก็คลิกตรงเว็บแรกเลยนะคะทุกคน ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็กากบาทออกโฆษณาอะไรอย่างนี้นะคะ ให้เราทำการล็อกอิน ROV นะคะว่า ROV เราล็อกอินกับอะไรนะคะทุกคน พอเสร็จแล้วนะคะ ก็รอมันโหลดสักแป๊บหนึ่งค่ะ ให้เรากดไปที่อันแรกเลยนะคะ จะเป็นโลโก้ Shopee กับ airpay ค่ะ เราเลือกเติมเป็น ห้าสิบ บาท แล้วก็คลิกทำการชำระเงินค่ะทุกคน พอเสร็จแล้วเราก็กดเปิดแอป Shopee Pay ที่เราเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้ได้เลยค่ะทุกคน สังเกตนะคะว่าเงินในเนี้ยนะคะ เราจะมีแค่ หนึ่งจุดแปด แต่เราจะทำการตัดผ่านบัตรเครดิตไปนะคะทุกคน พอเสร็จแล้วให้เรากดเลือกโค้ดที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะคะ เพื่อเราจะได้เงินคืนนะคะทุกคน พอกดโค้ดเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดจ่ายด้วยบัตรเครดิตอะไรก็แล้วแต่เราไปนะคะ เสร็จแล้วเราพอเราจ่ายเงินเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะได้เงินคืนนะคะ เป็นเงินประมาณ ยี่สิบเอ็ด บาทนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วนะคะสงสัยนะคะว่าเงินจะเข้าไปอยู่ที่ไหนนะคะ เงินก็จะเข้าไปอยู่ในแอป Shopee นะคะ ก็จะเป็นส่วนลดในการซื้อของใน Shopee ค่ะทุกคนสำหรับสายที่ซื้อของใน Shopee นะคะ ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ คือเราเติมไป ห้าสิบ แล้วได้คืนมา ยี่สิบ บาท ก็คือคุ้มมากนะคะทุกคน ก็เหมือนเราเติมเงิน เติมเงินในเกมไปแค่ สามสิบ เองนะคะทุกคน ก็คือคุ้มค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ใครสงสัยอะไรแกอะไรกันก็คอมเมนต์กันได้นะคะ